ชมตอนนี้บริเวณโรงพยาบาลเทิงครับมีน้ำป่าไหลหลากออกมาบนยอดดอยตอนนี้โรงพยาบาลเทิงครับมีน้ำท่วมบริเวณโรงพยาบาลครับคุณผู้ชม ตอนนี้ เนี่ยครับท่วมเยอะเลยครับตอนนี้ผู้ป่วยเนี่ยครับ ก็จะเข้าออกโรงพยาบาล ก็ยังเข้าออกได้นะครับแต่ว่าก็กระทบกับคนที่จะ เดินทางเข้ามานะครับคุณผู้ชมดูเนี่ยครับในโรงพยาบาลน้ำท่วมพี่น้ำป่าไหลหลากกะ
ครับ
หลากกี่โมง
ประมาณสัก 11 โมงนี่แหละ 10 โมงกว่า 11 โมง
น้ำเริ่มลดแล้วเนาะ
เริ่มลดละ
11 โมงนี่ก็กระทบผู้ป่วยไหม
ไม่เป็นไรครับเข้าได้อยู่อะไรอยู่ข้างนี้อยู่
ไม่เป็นไรเขาออกได้อยู่เนาะ คุณผู้ชมขอบคุณนะครับ
แต่ ครับผม
ครับไม่กระทบผู้ป่วยนะครับแต่ว่าถนนสายเทิงครับคุณผู้ชมบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลเทิงภายในโรงพยาบาลแล้วก็หน้าสำนักอัยการแล้วก็หน้าศาลจังหวัดเทิงตอนนี้มีน้ำท่วมผิวการจราจรนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่ยาวตั้งแต่ในโรงพยาบาลเทิงน้ำป่าหลากลงมาครับไปจนถึงหน้าสถานีตำรวจนะครับด้านนี้คุณผู้ชมแต่ว่าใช้ได้เฉพาะเลนในนะครับน้ำยังคงหลากมาต่อเนื่องในพื้นที่นะครับ เนี่ยครับ น้ำหลากไหลลงมาเนี่ยครับไหลลงมาจากดอยเลยนะครับฝนตกค่อนข้างหนักหน้าสถานีตำรวจภูธรเทิงบนยอดดอยก็ยังมีฝนหนักอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยสองฝั่งเลยนะครับของเทิงครับคุณผู้ชม มี รถติดอยู่นะครับสำหรับใครที่จะใช้เส้นทางก็ระมัดระวังนะครับเพราะว่า ถนนผิวการจราจรถูกน้ำท่วมขังครับคุณผู้ชมเนี่ยครับ บริเวณตรงนี้ ต้องเร่งระบายน้ำท่วมยาวอยู่เหมือนกันแล้วรถก็สัญจรลำบากนะครับน้ำป่าหลากมาจาก ภูเขาบริเวณด้านหลังของตัวอำเภอซึ่งเป็นสถานที่ราชการไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล ศาลสถานีตำรวจสำนักงานอัยการต่างๆครับคุณผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศล่าสุด 13:43 นาทีครับคุณผู้ชมในเวลานี้เลยนะครับ เวลา 13:39 นาทีตอนนี้ที่ว่าการอำเภอเทิงน้ำกลับมาท่วม เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับหลังจากก่อนหน้านี้มีการสูบน้ำออกเพราะว่าระดับน้ำในแม่น้ำลาวนี่เพิ่มขึ้นนี่ชุมชนเวียงใต้ครับน่าจะท่วมสูงเมตรกว่าๆเลยครับ ส่วนถนนสายหลักตอนนี้ยังไม่ท่วมครับคุณผู้ชม ยังไม่มีน้ำท่วมขังนะครับ ยังสามารถใช้การได้ตามปกติแต่ว่าพื้นที่ชุมชน หรือพื้นที่ลุ่มต่ำโดยเฉพาะติดลำน้ำลาวน้ำจากอำเภอภูซางน้ำจากอำเภอเชียงคำกำลังจะไหลมาสมทบนะครับขณะที่ลำน้ำอิงเนี่ยคุณผู้ชมเพิ่มขึ้นนะครับก่อนหน้านี้ปั๊มน้ำมันนี่ไม่เห็นนะครับ ยังไม่มีน้ำท่วมลดไปก่อนหน้านี้ตอนนี้กลับมาเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับ เนี่ยรถของขบวนคุณทักษิณเพิ่งออกไปจะไปตับเต่าแล้วก็ด้านนี้ครับ อันนี้เป็นน้ำอิงนะครับเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับน้ำอิงตรงนี้น้ำอิงจะออกสีใสๆน้ำลาวจะออกเป็นสีขุ่นหน่อย ตรงนี้ครับ ระดับน้ำอิงน่าจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าน้ำลาวเข้ามาสมทบแล้วฝนตกหนักในช่วงนี้ครับ